สวัสดีครับ เดี๋ยวจะเล่นให้เด็กมันดู อยากจะอวดซะหน่อยนะครับ ให้ดูอันนี้นะ สถิติ แล้วก็ อันไหนวะ ดูซิ บันทึกรีเพย์ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้นะ 34-13 นะครับ เดี๋ยวจะเล่นให้เด็กมันดูว่า 2C อ่ะเขาเล่นยังไงนะ นี่ดูตัวนี้นะ ดูตัวนี้นะ ดูฮานากาตะตัวนี้นะ เขาอยู่ถ้วยทองนะครับ อยู่ตัวหลักสำคัญนะ แล้วก็มีมิสึอิส่วนลุงเนี่ยเล่นเป็น คางินะ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีเป็น ซากุรางิแล้วก็ ฟูจิมะแล้วก็คุงเละนะครับ เดี๋ยวไปดูเทปบันทึกกัน ตัวนี้นะ ชมเกมกัน นี่เห็นไหมฮานากาตะเขาอยู่ถ้วยทองนะ Save me please นะครับ แต่เด็ดขาดมาก ตอนที่ก่อนเราจะเข้าเกมนะ ลุงก็บอกว่าเดี๋ยวลุงจะเล่นข้างใน นะเขาจะเล่นเป็นเหมือนกับ power forward อยู่ข้างนอก จัมบอลครับซากุระงิได้ก่อน ฟูจิมะเลี้ยงไป ยิงเลย ฮานากาตะวืดไปอีกทีโอ้ไม่น่าชม ได้อีกแล้วฮานากาตะ rebound ได้
Nice pass!
ส่งให้มิสึข้างนอก หมุนไปขวา 3 คะแนนลูกแรก ไปของเรานะครับ
I won't lose. I definitely won't lose.
ซากุรางิ มาอยู่ที่ซากุระงิจ่ายคุงเละคุงเละ side step ออกไป 3-2 บอลอยู่ที่ลุงนะ มิสึอิ fadeaway จาก3แต้มไปอีกแล้วครับ 6-2 หัวปูดไปฟูจิมะ โคงเละส่งให้ฟูจิมะอีกฟูจิมะโดนชน โดนโผตบเข้ามาได้ โคงเละโดน1ดอกแล้ว ฮานากาตะเก็บได้ โอ้ยจะชูแรก2ตัวเลยจะเอาใครส่งใครดีวะกูยิงแม่งเลยไม่ได้ซากุระงิ rebound ไว้ได้ ซากุระงิเดียวเดียวไม่เอาโคเละ side ออกไป โดนรบกวน เอาได้แล้วครับเปิดมาแล้ว1วงที่1มาแล้ววงที่1มาแล้ว ลุงมี3วงแล้วนะ rebound มาแล้วครับ1ที เอาซ้ายออกไปนี่เอาไงดีวะ ขี่ม้ายิงธนูไม่ได้อีกซากุระงิเก็บได้ โคงูเละมาฟูจิมะโดนโผโอ้ยไอโดดบล็อกแบบนี้นี่รบกวนดีมากๆเลยนะแต่มันก็ต้องใช้จังหวะนิดนึง โดนโผตบไปอีกทีโคงูเละโดนไป2ดอกแล้วนะ ฟูจิมะ3คะแนนไม่ได้อีกโดนรบกวน
I never give up until it's over.
ฮานากาตะ rebound ได้อีกแล้ว นี่เขามีพุ่งแย่งอ่ะมีเป็นติดตัวเลยนะ ฮานากาตะเนี่ย โดนได้อีกแล้วฮานากาตะได้อีกแล้ว หมุนซ้ายหมุนขวาออกมา
This is the real me.
ใช้ step back ไป2ที3แต้มไปอีกครับ9-2เป็นไง 2-4 เป็นไงเด็กๆฮานะ ซากุระงิ ดังอัดฮานากาตะไปแล้ว มิสึอิมาแล้ว หมุนเข้าไปเข้ามุมอีกแล้วรบกวนไม่ได้ ฮานากาตะ rebound ได้อีกแล้ว กี่ rebound วะเนี่ย5แล้วมั้ง2ที step 2ทีโอ้โห เขาออกไปกัน3ตัวแล้วนะ
Definitely won't lose.
ข้างในนี่โล่งเลยสบายๆแล้วนะ เป็นไง 2-4 2-4 เป็นไง 2-4 หวดเข้าไป ฮานากาตะหวดไปอีกแล้ว step back 2ที ชูมือไม่ได้ได้ไหม
Okay, keep 'em coming.
ฮานากาตะ fadeaway ไป ulti ไปแล้ว 12-4 ซากุงิบอกกูเซงเลย เอากูมายำแท้ๆส่งอีกแล้ว โฮเละโดนรบกวน ซากุงิ rebound ได้โอ้ยหวดไปฮานากาตะหวดได้อีกแล้ว โดนใครวะ มิสึอิเก็บไปอีก2แต้ม
I definitely won't lose.
บอลออกที่ฟูจิมะฟูจิมะ ส่งให้ซากุรางิ <laughs> I mean it I mean it 2แต้มไปของซากุรางิ 16-6 หมุนขวาไป โอ้ยิงง่ายๆ บุกก้าวใหญ่ของฮานากาตะแล้วก็ชูตลงต่อหน้าซากุรางิง่ายๆไปเลยนะครับ ฟูจิมะใช้โอ้ยโดนอีกแล้ว โดนมิสึอิ fadeaway deep shot เจ๋งนะเจ๋งนะ ฮานากาตะหวดไม่โดนมืดไป คงเละสามคะแนนเก็บไปดับ29พลาดละพลาดละพลาดแล้วพลาดแล้วหมูเก้าใหญ่ มาแล้วลุงเปิดไป2วงแล้วมั้งเนี่ย ปรับเขาให้มิสึอิยิงง่าย
Definitely won't
นิ่งกันแล้วครับนิ่งกันแล้วครับข้างในนิ่งกันแล้ว ข้างในนิ่งกันแล้ว โผล่เข้าไป ไม่ได้อีก โอ้ย
I never give up
ลุงเปิดกองเชียร์มาเยอะนะเปิดกองเชียร์มาเยอะนะ
Keep 'em coming.
คือหลายสิบแล้วอะ ค่ารบกวนนี่เยอะพอสมควรนะ บอลเปิดที่ซากุงิส่งให้โคงเละโคงเละซ้ายไปซ้ายมาซ้ายไปอีกทีโดนรบกวนไม่ได้อีก ซากุระงิเอ้ย rebound ได้2ที ไม่ได้อีกโดนเป็นกุ้งเลยกู บอลอยู่ที่ฮานากาตะ จ่ายไปให้มิสึอิมิสึอิ side step 2ที back step ไป2ทีไม่ได้อีกโดนรบกวนเอาได้แล้วบอลอยู่ที่ลุง เปิดวงที่3มาแล้ว
This is the real me.
นั่นแหละวง ที่ 4มาแล้วมั้ง
Going to hold me to 5
วงที่ 3วงที่4วะเนี่ยโอ้โหกี่วงแล้วเนี่ย3แล้ว3แล้ว บอลอยู่ โอ้ยสักลูกเหยียบติดแป้นไหมบอลอยู่ โอ้ยสักลูกเหยียบติดแป้นไหมกลัวไหมกลัวไหมโอ้ยกลัวไหมซากุรางิโอ้ซากุรางิบอกเอากูมายำ บอลยีฟูจิมะเอาโดนขโมยอีก มิสึอิตกไป หมุนไปตัวไป2ที
Lets us tighten up our defense.
ตีของฮากาตะมาครั้งที่2แล้ว เอาไงดี ซากุรางิ เอาไง ส่งให้อีกแล้ว ลูกนี้ ไม่น่าเสียรู้นะบล็อกซากุรางิได้อีกสักลูกนะ มิสึอิซ้ายเอาไปทางซ้าย ส่งให้ฮานากาตะ post shot ไป dunk ไปง่ายๆนะครับโล่งๆซากุรางิได้ไหมยังไม่ได้จบที่ 34-13 นะครับเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ 2C 2C ได้อย่างนี้แต่ว่ามันเป็น C ที่ตัวหนึ่งเร็วไง ตัวนี้ฮานากาตะมันเร็วที่สุดแล้วมันสามารถเล่นไปเป็น power forward ได้ถ้าโอดะมาก็ไม่รู้จะทำแต้มได้เยอะขนาดนี้หรือว่าบล็อกได้ขนาดนี้หรือเปล่านะเนี่ยการเล่น ที่มันเลือกตัวแล้วรู้จังหวะกันแบบ อันนี้ต่างคนต่างมานะไม่ใช่ทีมเดียวกันนะไม่รู้จักกันเลยก็จับมาเจอกัน แต่ว่าเขาเป็น center โดยธรรมชาติอยู่แล้วแล้วก็เขาไปเล่น เป็นฮานากาตะที่เป็นกึ่ง power forward นะมันเลยได้ออกมารูปแบบแบบนี้นะครับก็ โอเคถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ลุงโรจน์นะสนับสนุนลุงโรจน์โดยการกดติดตามกด subscribe นะครับสวัสดีครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้นะครับคือการเล่น2 center อย่างนี้นะ ตัวหนึ่งต้อง block out และตัวหนึ่งขึ้นกระโดด rebound นะครับถ้าไม่ block out เลยเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า ต่างคนต่างโดดแย่งกันนะครับแล้วแทนที่เราจะได้เปรียบ ตัวหนึ่งที่สามารถไป block out หรือไปสกรีนตัวที่ rebound เก่งๆได้อย่างสกรูงิตัวนี้นะเราก็ทำให้โอกาสอีกตัวหนึ่งเนี่ย สามารถที่จะแย่ง rebound ได้สำเร็จเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วใน EP นี้นะครับต้องขอขอบคุณ Save Me Please SK Boy Chef Not ไอไทคูนแล้วก็ SVX ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่มาร่วมสนุกกันในเกม Slamdunk Mobile นะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ